ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาชอบนิสัยลอกข้อสอบกันเยอะขนาดนี้ตอนเอ็นทรานจะเข้าจุฬาก็ไปลอกข้อสอบข้อสอบรั่วพี่ชายพานทองแท้สอบรามคำแหงก็พกโพยข้อสอบเข้าไปสอบที่รามคำแหงถูกจับได้ไอ้นิสัยลอกข้อสอบมันติดตัวคนมันเคยลอกอะยังไงมันก็ต้องลอกก็เหมือนคนเคยขโมยเล็กขโมยน้อยยังไงมันก็ขโมยเล็กขโมยน้อยก็เหมือนพ่อเคยโกงยังไงมันก็โกงไงพ่อนี่ติดนิสัยโกงประเทศก็ยังโกงประเทศอยู่แบบนั้นลูกติดนิสัยลอกข้อสอบวันนี้ก็ลอกข้อมูลไปส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญแพทองธารชินวัตรขอเลื่อนศาลไปสองครั้งในการส่งเอกสารคำชี้แจงให้ศาลรัฐธรรมนูญพอครั้งที่สามศาลเขาไม่ให้ศาลบอกว่าเลื่อนมาสองครั้งแล้วให้ส่งคำชี้แจงมาเป็นลายลักษณ์อักษรหลายคนบอกว่าไอ้คำที่ส่งไปชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันฉลาดกว่าสมองที่แพทองธารจะคิดได้คือมันฉลาดเกินกว่าที่แพทองธารจะยกมาอธิบายได้พูดง่ายๆคือเขาไม่เชื่อสมองว่าแพทองธารจะคิดได้แบบนั้นแพทองธารไปเอาคำอธิบายของนักวิชาการมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยที่เขียนไว้สองท่านสามท่านเนี่ยหนังสือ Getting to Yes คือหลักการเจรจาที่เขียนไว้มาอธิบายเป็นหลักวิชาการมาบอกว่าต้องแยกคนออกจากปัญหาแยกปัญหาออกจากคนวันนี้เราไม่เชื่อว่าแพทองธารจะคิดได้ขนาดนั้นนะดังนั้นเนี่ยแพทองธารถึงขนาดหลอกสมองตัวเองให้ศาลได้เห็นนะก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยคนมันเคยลอกข้อสอบคนคนมันเคยโกหกหลอกสมองตัวเองว่าฉลาดแต่ท้ายที่สุดคือมันโง่เนี่ยยังไงมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นคำชี้แจงที่ส่งไปให้ศาลไปอ้างอิงหนังสือที่เป็นหลักวิชาการแปลกันหลายฉบับหลักการเจรจาที่ผมอ้างไปเมื่อกี้ไปอ้างอิงเอกสารทางวิชาการส่งไปให้ศาลท่านได้พิจารณาผมก็ภาวนาบอกว่ายี่สิบเอ็ดสิงหาวันที่เราจะไปชุมนุมหน้าสภานั้นก็ขอให้แพทองธารเดินทางไปขึ้นศาลด้วยตัวเองสักหน่อยที่จริงศาลท่านก็ไม่ติดใจหรอกว่าจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่แต่ผมนี่อยากให้แพทองธารเดินทางไปศาลศาลจะได้ถามว่ามีความฉลาดเท่ากับที่ส่งมาไหมมีความรู้ที่เขียนส่งมาไหมหรือให้ใครเขียนให้แต่ศาลท่านน่าจะรู้ว่าเอกสารที่ส่งมานั้นน่าจะมีคนเขียนให้อยู่แล้วแต่ผมอยากให้แพทองธารเคารพกระบวนการยุติธรรมเดินทางไปอธิบายที่ศาลเองถ้าผมเป็นศาลผมก็จะถามว่าท่านแพทองธารนายกรัฐมนตรีไหนๆก็อ้างหนังสือเล่มนี้แล้วขอถามหน่อยเถอะหนังสือเล่มนี้มีกี่หน้ากันแน่